สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องนะคะ แม่หมอมารีหรือว่ามารีทาโร่นั่นเองนะ วันนี้เราก็จะมา pick a card กันเหมือนเดิมค่ะ ในหัวข้อสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณในเร็วๆนี้นะคะ เร็วๆนี้เนี่ยขอเอาเป็นประมาณ 1-3 เดือนนะ มาเดี๋ยวจะสับไพ่นะคะ ให้เลือกเป็นOracle พระแม่กาลีนะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ Subscribe กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ กองที่เลือกให้ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวมาดูสำหรับคนที่เลือกใบที่1นะคะ ใบที่2นะคะแล้วก็ใบที่3ค่ะ ใครที่ชอบกองไหนนะคะ ก็เลือกหมายเลข1 2 3ได้เลยนะคะ1 2 3นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะสำหรับความหมาย คำทำนายของแต่ละกองนะคะ สามารถที่จะเลือกเวลาได้ตรงใต้ description นี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสำหรับคนที่เลือกกองที่1กันก่อนดีกว่านะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องแม่หมอมารีหรือว่ามารีทาโร่นะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่1หมายเลข1นะคะ กองนี้นะคะ ข่าวดีที่คุณจะได้รับในเร็วๆนี้คือเรื่องอะไร ก็จะเป็นแบบข่าวดีใน 1-3 เดือนนะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็ใครเลือกกอง1คอมเมนต์หน่อย เป็นยังไง ชีวิตตอนนี้เป็นยังไง เดี๋ยวลองเล่านะคะ ขอเช็คนะคะ ชีวิตของคุณในตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงนะสำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะSeven of Cups นะคะ The Hermit อัศวินถือเหรียญนะคะ พลังงานของคนที่เลือกกองที่1นะคะ มองว่าในช่วงนี้คุณเองอ่ะมีความรู้สึกอยากทำอะไรหลายๆอย่างนะ มีแบบ energy ที่อยากจะทำนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเลย เหมือนบางคนนะคะ บางท่านเนี่ยกำลังศึกษาหาข้อมูลอะไรเพิ่มเติมในเรื่องของอาชีพเพื่อที่จะต่อยอดในเรื่องงานต่อไปด้วย บางคนอาจจะไปเรียนทำอะไรบางอย่างเพิ่มนะคะ ไปอบรมอะไรบางอย่างเพิ่มเพื่อที่จะมาต่อยอดเนี่ยมีการลงทุนต่อยอดในเรื่องของความรู้อะไรบางอย่างนะคะ บางคนไปเรียนการแบบว่า เป็นอินฟู บางคนอาจจะไปเรียนการยิงแอด บางคนอาจจะไปเรียนด้านโหราศาสตร์ บางคนไปเรียนการดูดวงเพิ่มอะไรเงี้ย เหมือนพยายามที่จะหาข้อมูล หาความรู้เพิ่มเติมมาต่อยอดให้กับตัวเองในอนาคตนะคะ อาจจะเป็นพลังงานของชาวราศีกันนะคะ หรือว่าชาวพฤษภกันมังกรนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าข่าวดีอะไรที่คุณจะได้รับในเร็วๆนี้นะคะ จะเป็นเรื่องอะไรกันมาดูกันนะ ใบแรกนะคะเป็น The Hierophant นะคะไพ่พระขึ้นมาเลยนะคะ ตัวคุณเองเป็นคนที่ชอบสวดมนต์ทำบุญไหว้พระนะคะ10ไม้เท้า แล้วก็อะไรเอ่ย Queen of Swords นะคะ เด็กถือถ้วยแล้วก็อีกใบหนึ่งคือSix of Cups นะคะ มองว่าในอนาคตข้างหน้านะคะ ตัวคุณเองเนี่ย สิ่งที่คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ ก็คือเรื่องของผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรืออะไรก็ตาม มองว่าเป็นเรื่องงาน เจอผู้ใหญ่มาช่วยเหลือ support อาจจะเป็นการช่วยเหลือที่เรื่องของการดิว การตกลงกัน หรืออาจจะมีการแนะนำอะไรบางอย่าง เป็นผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือคุณได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยเหมือนเป็นคนที่แบกรับหน้าที่แบกรับทุกอย่างอยู่กับตัวเองคนเดียวเลยนะคะ แต่เดี๋ยวจะมีผู้ใหญ่มาช่วยเหลือค่ะ อาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นคนจริงๆ หรือผู้ใหญ่ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เข้ามาช่วยเหลือคุณด้วย เนาะ แล้วก็หลังจากนี้นะคะ คือเหมือนแบบ ถ้าเกิดว่าคุณทำอะไรที่เกี่ยวกับการค้าขายเนี่ย หรืองานบริการอะไรพวกนี้ คุณอาจจะมีลูกค้าเก่าๆเนี่ยกลับมาหาคุณนะคะ หรือบางคนถ้าเรื่องของความรักอะ มีเกณฑ์ว่าคนที่อายุมากกว่านะคะ ถ้าเป็นคนอายุมากกว่านะ ถ้าก่อนหน้านี้คุณดิว หรือคุณแบบเพิ่งคุยกับใครที่เป็นแบบอายุมากกว่าแล้วเขาหายไป มีเกณฑ์คนเก่าๆเนี่ยจะกลับมาหาคุณด้วยนะคะ เป็นการกลับมาคุยเพราะว่าคิดถึงนะคะ กลับมาเพราะว่ายังนึกถึงคุณอยู่นะคะ แต่บอกได้เลยว่ามันจะเป็นข่าวดีแน่นอน เพราะว่าปัญหาที่คุณเจออยู่ตอนนี้มันจะถูกคลี่คลายนะคะ แล้วก็จะเจอหนทางแห่งการแก้ปัญหานะคะ มีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบคำปรึกษานะคะ หรือเรื่องของการแนะนำอะไรสักอย่างนะคะ แน่เนี่ย เพราะว่าไพ่ขึ้นมาเลยว่า ยังมีคนรักแล้วก็เมตตาคุณอยู่มากๆเลยนะคะ ขออีกใบได้ไหม ตัวคุณเองเนี่ยช่วงนี้เซนส์แรง เป็นคนที่มีเซนส์ sixth sense แรงมากๆนะคะ ความฝันก็ค่อนข้างแม่นยำนะ ให้ระวังเรื่องของอารมณ์ตัวเองนิดนึงนะคะ ก็คือเซนส์แรงขึ้นค่ะ เพราะว่าเหมือนคุณจะชอบนั่งสมาธิแล้วสวดมนต์บ่อย สิ่งที่ต้องระวัง ก็ อาจจะเป็นเรื่องของแบบ ความคิดมากความกังวลของคุณที่จะต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ ก็ ไม่เป็นไรนะ พยายามแบบนั่งสมาธิหรือพยายามที่จะเคลียร์ความรู้สึกของตัวเองทุกๆวันไปนะคะ ก็ยังไงไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณแน่นอนค่ะ จบแล้วสำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่องมารีทาโร่หรือว่าแม่หมอมารีนะคะ วันนี้นะคะเรามากับกองที่2 ใครที่เลือกกองที่2 คอมเมนต์ เลข2ให้ทีนะคะ ใบนี้นะคะ มาข่าวดีอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ 1-3 เดือนนะคะ ได้ไพ่มันตราจักกะจักรีเนาะ โอเค อาจจะมีเสียงเด็กดังนิดหนึ่งนะทุกคน ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เดี๋ยวขอเช็คพลังงานของคุณนะตอนนี้ก่อนนะคะ ถ้าตรงก็ไปต่อได้เลย ถ้าไม่ตรงลองเลือกกองอื่นนะ หรือว่า ถ้าไม่ตรงสักกองเลยก็เว้นไปก่อนนะจ๊ะ Two of Swords นะ 7ไม้เท้านะคะ แล้วก็2เหรียญนะ ตอนนี้นะคะ ชีวิตของคุณเนี่ยเหมือนค่อนข้างที่จะเรื่องการเงินเนี่ยหมุนเวียนไปมาเนาะ ได้มาจ่ายไป ได้มาจ่ายไป ไม่ได้มีเก็บเลย พยายามที่จะหาช่องทางแห่งการเงินน่ะหลายช่องทางมากนะคะ แต่มันก็ยังไม่พอใช้เนาะ แล้วช่วงนี้ตัวคุณเองมีความสับสนในจิตใจมากๆนะคะ เหมือนแบบเราไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี เราไม่รู้ว่าจะตัดสินใจอะไรยังไงดีนะคะ เป็นความสับสน พยายามที่จะ healing ตัวเอง พยายามที่จะเหมือนแบบว่าปรับอารมณ์ความรู้สึกตัวเอง แต่มันก็เหมือนแบบดีได้วันหนึ่งแล้วก็จิตตกลงไปอีกอะไรเงี้ย เพราะคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยนะคะ คุณเหนื่อยแล้วคุณไม่รู้ว่าคุณจะต้องแบบไปในเส้นทางไหนดีนะ ถ้าตอนนี้คุณเจอสถานการณ์นี้อยู่ฟังต่อนะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ในชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ พฤษภกันมังกรหรือว่า จะเป็นราศีธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะว่าตัวคุณเนี่ยจะได้เจอกับข่าวดีอะไรในเร็วๆนี้นะคะ 1-3 เดือนเนาะ ใบแรกขึ้นมา2ดาบอีกแล้ว อาจจะมีการได้ซื้อเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์อะไรใหม่ๆไหมโน้ตบุ๊กใหม่โทรศัพท์ใหม่หรือ อะไรที่มันเกี่ยวกับอุปกรณ์การทำมาหากินที่มันเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณจะจริงจังกับงานของคุณที่ทำอยู่มากขึ้นนะคะ คุณจะเริ่มจริงจัง คุณจะเริ่มต่อสู้มากขึ้น แต่มันก็จะมีอุปสรรคเข้ามาเยอะอยู่ เพราะว่า เหมือนบางคนน่ะ เวลาคุณเล่าสิ่งที่อยากจะทำให้คนอื่นฟัง ก็ไม่ได้มีใครแบบว่าเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณทำ เพราะฉะนั้นเนี่ยระวัง evil eye นิดนึงนะคะ ก็อย่าเพิ่งเล่าอะไรให้ใครฟังเยอะนะ อยากทำทำเลย เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ มีคนมาสนับสนุนคุณ ลูกค้า เพื่อนที่ไม่รู้จัก คนที่ไม่รู้จักนะคะ เข้ามาให้การสนับสนุนคุณ อาจจะเป็นคนในโลกออนไลน์ เพื่อนในโลกออนไลน์นะคะ แล้วคุณจะได้รับพลังงานดีๆจากตรงนั้นแหละนะคะ ช่วยเหลือคุณทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน ถ้าเกิดว่าคุณทำอะไรที่เกี่ยวกับพวกออนไลน์อะไรเงี้ย มองว่าค่อนข้างที่จะดีเด่นเลยนะคะ เหมือนแบบว่าจะมีคนเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือคุณ เป็นคนที่ไม่ได้รู้จักกับคุณในชีวิตจริง หรือจะรู้จักกันในชีวิตจริง แต่ไม่ได้สนิทมาก เนี่ยเป็นคนหลายๆคนในสังคมแวดล้อมรอบข้างคุณเนี่ย support ช่วยเหลือคุณทั้งนั้นเลยนะคะ คนรู้จักไม่มีใครช่วยเหลือคุณเลย มีแต่คนที่เหมือนแบบว่าคอยห้ามปรามแบบดูเหมือนจะหวังดีนะ แต่ก็ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรกับชีวิตคุณเลยนะคะ ก็ถ้าจะทำโปรเจกต์อะไรก็ลองเก็บเงียบเอาไว้ดูเนาะ สิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้ว่าจะประสบความสำเร็จไหมแน่นอนค่ะว่ามันจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ แต่ว่าระหว่างทางมันจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามาทดสอบคุณนะ ขอให้แบบว่ามั่นคงอย่าหวั่นไหวนะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ ถ้าเป็นเรื่องของการเงินเนี่ย ก็มีคนเข้ามาช่วยเหลือค่ะ ช่วยเหลือในรูปแบบไหน ก็1อาจจะเป็นการช่วยในเรื่องของการให้หยิบยืม หรือเขาจะเข้ามาอุดหนุนคุณถ้าเกิดทำค้าขายเนาะ มีการมาอุดหนุน support คุณนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นสำหรับคนที่เลือกกอง2เนาะ ก็คือเหมือนกิจการดีขึ้น การค้าขาย การงานหรือยอดอะไรเนี่ยจะดีขึ้นนะคะ จะสำเร็จในหน้าที่การงาน ถ้าเกิดทำงานราชการหรืองานประจำมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีแบบเพื่อนร่วมงานช่วยเหลือ มีผู้คนรอบข้างคอยช่วยเหลือคุณนั่นเองค่ะอ่ะจบแล้วสำหรับคนที่เลือกกอง2นะคะ ถ้าเกิดตรงนะคะ ก็คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้เลยนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องมารีทาโร่หรือว่าแม่หมอมารีนะคะ วันนี้เรามากันที่กอง3นะคะ ใครเลือกกองที่3บ้างเอ่ยนะคะ ได้เป็นไพ่ กาลิกา ทันตริกานะคะ ก็เป็นแบบพระแม่กาลีเหยียบหน้าอก ของพระศิวะนะ เป็นแบบ สถานการณ์ที่เหมือนพระแม่กาลีกำลังโกรธอะไรบางอย่างอยู่นะจ๊ะ แล้วก็ท่านก็มาแบบว่านอนรองให้พระแม่กาลีเหยียบ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวแบบจะเกิดปัญหายิ่งใหญ่ มาใครเลือกกองนี้นะคะ มาดูกันกองที่3นะ ขอดูสถานการณ์ของคุณในตอนนี้หน่อยว่าสถานการณ์ตอนนี้ของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าตรงก็ไปต่อได้เลย ถ้าไม่ตรงลองตั้งจิตอธิษฐานเลือกกองอื่นนะคะ อาจจะลองนั่งสมาธิดูสัก5นาที1นาที2นาที3นาที5นาที หรือถ้ายังไม่ได้ ลองวักไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวอีกวันนึงค่อยมาดูใหม่นะคะอ่ะสถานการณ์ของคุณเป็นอย่างไรในตอนนี้นะคะ Queen of Cups นะ เป็นแบบว่าความแบบจิตใจค่อนข้างที่จะว้าวุ่น มีความแบบอ่อนไหวง่ายมากช่วงนี้ มีเรื่องให้หนักอกหนักใจ มีปัญหาให้คิดหนักอกหนักใจ ตอนนี้คุณเจอกับภาวะปัญหาอยู่ อาจจะเป็นเรื่องของความรักหรือความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่าโดนเอาเปรียบ โดนกดดัน รู้สึกปัญหาหนี้สินอะไรเงี้ยต่างๆเยอะมากมายจัดการไม่ทันนะคะ ทุกอย่างมันไม่ได้เป็นได้ดั่งใจเลย อาจจะเป็นคนชาวพลังงานธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม หรือว่าชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ คือเหมือนสถานการณ์ตอนนี้ของคุณนะค่อนข้างที่จะหนักหน่วงมาก คุณต้องแบกอะไรไว้หลายๆอย่างเลยนะคะ แล้วจัดการไม่ถูกจัดการไม่ได้ คือไม่สามารถที่จะทำอะไรได้สำเร็จสักอย่างเลย เพราะว่าเหมือนปัญหาอะไรมันก็รุมเร้าไปหมดเลยนะคะ ในสถานการณ์ของคุณที่เจออยู่ในตอนนี้เนาะอ่ะ มาดูซิว่าใน 1-3 เดือนข้างหน้าเร็วๆนี้นะคะ ดวงของคุณเนี่ยจะเป็นอย่างไรเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ อ่ะใบแรกเนาะ9ถ้วยนะคะ ดีเลยนะ ขึ้นมาใบแรก เรื่องอาหารการกินดีอะไรดีสังคมดีนะคะ เจอคนช่วยเหลือผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดู ประสบความสำเร็จนะ แต่ว่าคุณนะให้ระวังเรื่องของจิตใจแล้วก็อารมณ์แล้วก็คำพูดของคนรอบข้างนิดนึงค่ะ มันอาจจะแบบมากระทบจิตใจคุณทำให้คุณรู้สึกเหมือนแบบ พอคุณเจอคำพูดหรืออะไรสักนิดนึงอ่ะคุณก็จะรู้สึกเหมือนไปเลย คือความรู้สึกมันดิ่งลงไปเลยอ่ะ ให้ระวังนิดนึงอาจจะเจอเรื่องปัญหาแบบคืออาจจะเจอความผิดหวังสักเล็กน้อยในช่วงนี้นะคะ เหมือนแบบไม่ค่อยได้ดั่งใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องคาดหวังอะไร ปล่อยจอย ไม่ต้องตั้งเป้าหมายอะไรทั้งนั้นค่ะ ปล่อยไปเลย คืออยู่นิ่งๆ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองให้คิดแบบนี้นะคะ เพราะถ้าคุณยิ่งคาดหวัง คุณยิ่งตั้งเป้าหมายให้ตัวเองตอนนี้ คือมันจะยิ่งทำให้คุณหนัก เพราะว่าคุณรู้สึกว่ามันไม่สำเร็จ แต่ถ้าคุณจะตั้งเป้าหมายให้ตัวเองจริงๆ เอาเล็กๆค่ะ เล็กๆ คือเอาแค่ใกล้ตัว ไม่ต้องตั้งเป้าหมายยิ่งใหญ่ เกินไปในช่วงนี้ เพราะมันจะยิ่งทำให้คุณรู้สึกกดดัน ตัวเองนะคะ เนี่ยทุกชีวิตนะ The Wheel of Fortune นะคะ คือชีวิตคนเรามันก็มีขึ้นมีลงแหละ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย มันก็เป็นอย่างนี้นะคะ ให้เรียนรู้ไว้ว่าเวลาที่ชีวิตตกดวงตกดวงแบบรู้สึกทำอะไรก็ไม่ขึ้นอ่ะ ให้รู้ไว้ว่าเราจะวางแผนชีวิตในอนาคตยังไงเพื่อไม่ให้มันเป็นอย่างนี้อีก ชีวิตคนเรามีขึ้นมีลง ตอนนี้ตก เดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่ ทำบุญเยอะๆนะคะ เนี่ยก้าวไม้เท้ามันมีแต่ความแบบรู้สึกกังวลอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ The Hermit ไพ่บอกว่าให้คุณอ่ะพยายามนั่งสมาธิสวดมนต์เข้าทางธรรมะบ่อยๆนิดนึงนะคะ ลองหาฟังอะไรที่จรรโลงใจหาอะไรฟังที่ มันเป็นแบบเรื่องของการให้ความรู้ธรรมะหรือแนวกฎแรงดึงดูดพลังบวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนลองแบบศึกษาวิธีการแบบว่าพัฒนาตัวเองเรื่องของการเงินกฎแรงดึงดูดการวางแผนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือการแบบปรับเปลี่ยนตัวเอง เรื่องของจิตวิทยานู่นนี่นั่นนะคะ ลองไปศึกษาดูไพ่บอกว่าในช่วง 1-3 เดือนข้างหน้ามันอาจจะยังไม่ได้ดีเท่าที่คุณต้องการหรอก เพราะว่าอะไร มันไม่ได้ดีเพราะมันไม่ได้ไม่ดีเพราะว่า ดวงอย่างเดียวนะ มันเป็นเพราะว่าคุณอะมีความรู้สึกแบบคิดลบ คิดแต่สิ่งไม่เหมือนคิดแต่สิ่งที่มันผิดหวังอะมันก็จะดึงดูดแต่สิ่งนั้นเข้ามาหาคุณนะคะ อาจจะต้องพยายามเหมือนปรับอารมณ์ตัวเองนิดนึง หาอะไรอร่อยทาน หาอะไรกินอะไรอร่อยอร่อยอร่อย คือพยายามที่จะดูแลตัวเองนิดนึงอะบูชาตัวเองอะบูชาตัวเองอยากกินอะไรให้ตัวเองได้กินอย่าอดนะคะ อยากทำอะไรทำ หาอะไรดูที่มันแบบว่า บันเทิงใจอะหาอะไรที่มันเป็น passion กับชีวิตนิดนึงนะคะ เพราะว่า มันเหมือนคุณมีความกังวลเยอะแยะไปหมดเลย มันบล็อกดวงของคุณนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกว่ามันไปไหนไม่ได้เลย อยากทำอะไรก็ทำไม่ได้เลยเนี่ย มีความรู้สึกสับสนนะมากๆนะคะ แนะนำไพ่แนะนำว่า พยายามเหมือนแบบ วางแผนชีวิตใหม่นิดนึงนะ หาอะไรทำที่มันดีๆค่ะ แล้วก็ไม่ต้องคาดหวังเป้าหมายอะไรแล้ว ปล่อยจอยไป เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองนะทุกคน นะคะ เป็นกำลังใจให้คนกอง3ด้วย เดี๋ยวมันจะดีขึ้นค่ะ ปล่อยจอย ปล่อยใจนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรให้มันแบบ เกินตัวเองในช่วงนี้นะคะ คือตั้งเป้าหมายเล็กๆพอ เอาแค่ว่าวันนี้ตื่นมาฉันจะพับผ้า แค่นั้นจบ ถือว่าคุณสำเร็จเป้าหมายแล้วนะคะ หรือวันนี้ตั้งใจจะดื่มน้ำให้ได้สัก1ขวด1ลิตร โอเค จบผ่านแค่นี้ถือว่าคุณสำเร็จแล้วนะคะอ่ะจบแล้วสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ ก็ยังไงเล่าสู่กันฟังได้นะคะ ระบายได้เนาะ ส่วนใครอยากจองดูดวงก็ไปตรงลิงก์ใต้ปกใต้คลิปได้เลยตรงใต้ description นี้ได้เลยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ